สนับสนุนโดยโครงการบ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย ใกล้แหล่งธรรมชาติ ย่านชุมชน สถานที่ราชการ สถาบันการเงิน โครงการดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว ความสุขครบครัน ที่บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย
เข้าสู่การรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองสระบุรีก็ออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณใต้สะพานคลองส่งน้ำห้วยจระเข้ถนนสายสระบุรีโคกกรุงนะครับใกล้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยหลังจากมีชาวบ้านโทรศัพท์มาแจ้งมีการพบลูกระเบิดเก่าตกอยู่ในท้องร่องน้ำดังกล่าวนะครับซึ่งจากการไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นลูกกระสุนปืนคอซึ่งมีสภาพเก่าแล้วนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วย EOD หรือว่าหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของสระบุรีก็ออกไปตรวจสอบและตัดสินใจทำลายทิ้งครับ พันตำรวจโทนรินทร์ศรีสุขสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสระบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครกู้ภัยสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรีได้ออกไปตรวจสอบบริเวณใต้สะพานข้ามลำคลองส่งน้ำห้วยจระเข้ เขตพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลป่าข้าวสารอำเภอเมืองสระบุรีซึ่งอยู่บริเวณบนถนนสายแก่งคอยโคกกรุงหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบลูกระเบิดเก่าตกอยู่ในลำน้ำที่แห้งแล้ว จากนั้นจึงได้แจ้งไปที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือหน่วย EOD ของตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีเพื่อให้มาตรวจสอบ สำหรับลูกระเบิดดังกล่าวนั้นเป็นชนิดลูกกระสุนปืนยิงจากเครื่องยิงลูกระเบิดหรือลูกกระสุนปืนคอขนาด 60 มิลลิเมตรผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกามีสภาพเก่าขึ้นสนิมซึ่งตกอยู่ห่างจากเสาต่อหม้อสะพานไปประมาณ 3 เมตร ต่อมาร้อยตำรวจตรีกฤษดาชวนโพหัวหน้าหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีและเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์เก็บกู้วัตถุระเบิดเดินทางมาถึงและเข้าตรวจสอบเบื้องต้น ก็พบว่าลูกระเบิดดังกล่าวมีแรงกระแทกแล้วคาดว่าจะถูกทิ้งมาจากที่สูงก็คือบริเวณบนสะพาน ซึ่งหัวหน้าชุดหน่วย EOD ก็ระบุว่าเสี่ยงเกินไปหากจะมีการเคลื่อนย้ายเนื่องจากวงจรระเบิดยังอยู่ในสภาพของการพร้อมใช้งาน
เครื่องยิงแบบปล่อยลงมา
อ่า คือระเบิดชนิดนี้จะระเบิดทำงานมันแต่ใช้เครื่องยิงอย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อใช่ครับก็คือไอเป็นเครื่องยิงคือเครื่องยิงมาตรฐานของไอทางใช้ทางทหารนะฮะ
เรียกเครื่องยิง
เครื่องยิงจากลูกยิงจากเครื่องยิง ระเบิดขนาด 81 มม ครับ
81 มม.
ครับผม คือมันอยู่ในน้ำมันก็ถามว่ามันก็เหมือนกับ ลูกที่ 70 กว่าปีใช่ครับ คือถ้าเกิดว่ามีการกระทบกระแทกหรือแรงต่ำก็สามารถที่จะระเบิดได้
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตัดสินใจที่จะทำลายทิ้งในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนื่องจากตรวจสอบพื้นที่บริเวณโดยรอบแล้วมีความปลอดภัยจากนั้นจึงใช้ยางรถยนต์ครอบไว้ถึง2ชั้นโดยใช้เชื้อปะทุต่อกับสายไฟจากนั้นลากสายไฟห่างไปประมาณ70 เมตรก่อนที่จะกดระเบิดทำลายทิ้ง สำหรับลูกระเบิดดังกล่าวเจ้าหน้าที่ระบุว่าแม้จะมีสภาพเก่าแต่วงจรระเบิดยังสามารถใช้การได้ดีซึ่งจะเป็นอันตรายหากคนที่รู้เท่าไม่ถึงการเข้าไปเคลื่อนย้ายอาจจะเกิดอันตรายได้และเตือนประชาชนหากพบเห็นวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิดหรือวัตถุระเบิดให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อมาตรวจสอบแม้จะเป็นระเบิดที่มีสภาพเก่าแล้วก็ตาม
ครับหากมีเหตุการณ์นี้
ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับในกรณีที่พบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิดนะครับ ก็พยายามอย่าไปขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายนะครับ ก็ควรที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าที่เก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดครับ ครับขอบคุณครับ
ถ้าเจอแบบนี้ก็เรียกแล้วกันอยู่ที่ไหนก็เดี๋ยว
ในช่วงนี้เราก็มีการนำเสนอข่าวแทบจะทุกวันนะครับเรื่องของการพบระเบิดนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังฝากเตือนมานะครับว่าการพบวัตถุต้องสงสัยวัตถุคล้ายระเบิดหรือระเบิดเก่าเองก็ตามนะครับต้องระวังนะครับแล้วก็ให้มีการแจ้งตำรวจเพื่อมาตรวจสอบต่อไปเพื่อป้องกันเหตุการณ์ ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับและนี่เป็นการรายงานเบรคกิ้งนิวในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปครับ
สนับสนุนโดยโครงการบ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย ใกล้แหล่งธรรมชาติ ย่านชุมชน สถานที่ราชการ สถาบันการเงิน โครงการดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว ความสุขครบครัน ที่บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย